นั่นมีแต่ขอเพลงนั่นชอบโวยวาย
ตัวสามหลับไปแล้วสองคนนะครับคาโต๊ะนะครับ
ผมมักร้อยใส่หนู
ฮะ
ร้อยร้อย
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนกสิทธิ์ไปยามหนูครับยามบ่งหนูก่อน
ใส่หนู ครับ ครับ
แต่ข้าวว่าใส่บ่งหนูไว้ยามมันขาดป่ะ
มาย่างครับ
เอาแขกรับเชิญมาพร้อมหรือยังเนี่ย
เอามาย่างครับมาย่าง
อ่ะเพื่อการเสียเวลานะครับพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับ
ขอเชิญหน่อยเด้อค่ะเด้อ
เซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับเซอร์ไพรส์
โอ้โหนะ
เซอร์ไพรส์แบบจริงจังอลังการสร้างครับโอ้
ขอเชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณออยแสงสินจอนนี่มิวสิกนะครับผม
เชิญค่ะ
สวัสดีพี่ออยครับสวัสดีพี่ออ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เดินทางมา
ยนะครับ
ค่ะ
เยี่ยมยามถามข่าวนะครับเนาะ
ครับผม
สุดยอด
คิดถึงมากเลยครับ คิดถึง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางบ้านน้ำเด้อครับ อันนี้ดังมวน ฮัลโหลฮัลโหลมวนรอ คือเก่าหั่นละ
ซับนี่ละ
มวนคือเก่ามวนคือเก่า
อาจารย์ไม้ครับมาเล่นกีตาร์ให้หน่อย
โอ้ย
ฮะ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ยเสียงเสียง
คนละคนคนละคน
คนละคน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 
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
เอ้าสวัสดีครับอาจารย์ลุงโลดครับผม
ลูกค้าไหมลูกค้าไหมลูกค้าไหม
สวัสดีอาจารย์ลุงโลดครับโอ้ยลุงโลดกันมากครับพี่น้องครับ โอ้สวัสดีครับอาจารย์ลุงโลดเพชรธงชัยนะครับ คนละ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 คน โอ้ยมานะครับอาจารย์ลุงโลดเพชรธงชัยแล้วก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
อ่ะ
โอ้เห็นครับอาจารย์เสียงแพ้วครับโอ
เอาเลยครับไป้เลยครับ
ยเมามาแต่เสนอบัดนี้เนาะ เมามาแต่เสยก
มันใส่เลย
อาจว่าไปหาหมอไปวอด เจเป็นต้องทอดอันทอดทอดเทล
เปิดได้ไหมเปิดแน่นั่น
เทลหาเป็นห้าเทลเทลเอกทองห้าเกิดหาเทล หาเกล
เป็นยังไง
เมกอภิสิทธิ์มาโดนแล้วบ่ครับผม
เอาผมเพิ่งมาฮอดมาครับ
โอ้ครับผม
ถุยออยแสงสิน
ครับผมเอาเดี๋ยวเบรกเราเข้ากัน
หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อนโอ้ยขอยอยู่ทางนี้ละถึงแล้ว
สวัสดีพี่สายด้วยนะครับพี่สายเจียงเพียว
อ๋อนี่ครับ นี่ครับ บ้านเราขาวว่าอะไรไป
ครับ
นะ
เอา
ผู้ได้สูบซ่าก่อน
บ่มีบ่มีบ่มี มีแต่เราก็เบียร์
สวัสดีอาจารย์สวัสดีอาจารย์โจ้ด้วยนะครับผมสวัสดีอาจารย์โจ้นะครับ
เพลงนี้นะครับพิเศษพิเศษด้วยนะครับดูผลงานเพลงนะฮะ
ครับผม
ขอบใจหลายนะขี้ไรเนี่ย คนละขี้ วันนั้นเราเล่นขี้ไหนนะวันนั้นนะ ใส่ครับโบครับ โอเคโอเคเอาคีย์นี้ได้ พิเศษนะครับพิเศษพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับทุกท่านนะฮะ ขอบใจหลายเด้อที่เจ้ามาทำให้องหัง ให้อายได้เจอคน หัก คนใหม่ที่เขาจริงใจ ไอ้บ่ได้โกรธไอ้บ่เคยทอดที่เจ้าทิ่มไป ยืนยันด้วยความจริงใจขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามา มาเฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้รู้ว่าคนใด สำคัญมาเฮ็ดให้อ้ายรู้ว่าเขาคนนั้นสำคัญกับอ้ายส่ำใด ก็ขอบคุณหลายที่แวะเข้ามามาเฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตาบ่งองมหลงผิดคิดหักคนที่เบิดใจ ถ้ามือนั้นบ่มีเขาซอยไว้ คงบ่มีอ้ายจนถึงวันนี้ ที่ยังหายใจ ทุกวินาทีก็ย้อนผู้สาวคนนั้นรักษา ขอบใจหลายเด้อครับหนึ่งผลงานเพลงครับผม ไว้อะไรสำหรับพี่ศักดิ์ด้วยนะครับ เพลงคนตายพี่น้องครับผม
เอาจักเปียกบ่ละ
ฮะได้ปะ
เอาบ่
โอ้ยเยอะแล้วเนี่ยเขาสู้แล้ว
มีเตยโศกจักเปียก มันน่ากินแต่เป็นไรเรา
มาเหตุที่ใจของอ้ายลืมตา ให้หูว่าคนใด สำคัญมาเหตุที่อ้ายหูว่าเขาคนนั้นสำคัญกับอ้ายส่ำใด ก็ขอบคุณหลายที่แวะเข้ามามาเฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตาบ่งองมหลงคิดคิดหักคนที่เบิดใจ ถ้ามือนั้นบ่มีเขาซอยไว้ คงบ่มีอ้ายจนถึงวันนี้ ที่ยังหายใจ ทุกวินาทีก็ย้อนว่าสาวคนนั้นรักษา ขอบใจหลายที่เจ้าอำลา ถึงสิมีน้ำตาแต่ได้พ่อหักแท้ ที่มาซอยเยียวยาบาดแผลให้หายปวดใจ ขอบคุณหลายเด้ ขอบคุณเสียงตบมืออันดังเกึกก้องนะครับผมนะฮะ ขอบคุณยินดีต้อนรับนะครับสำหรับลูกค้าทุกโต๊ะทุกท่านนะครับที่เข้ามาทางไลฟ์สดด้วยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับโอ้ไลฟ์สดด้วยนะครับผมนะ โอ้ยนั่งอยู่ข้างข่อยก็บ่หับข่อยแล้วจออะไร
นี่เขา
เขาห้ามโอ้ยเขาห้ามไล่สดอยู่นี่มันเขาไล่สดกันอยู่ไง
ไล่ซ้อน ไล่ซ้อนกันบ่ได้บ่ลูกพี่
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
รักเถอะนะจุ๊บจุ๊บพอนะ
คนละงานคนละงานเลย
โอ้ยหมด เอาหมอลำมันจากผ่านหน้า
โอ้ยกีตาร์ตัวนึงบ่ได้อะไรก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับพี่น้องป้องไป
ทักทาย FC นะ บ่ กูตัวได้ซื้อ
โอ้ย
บ่ไรเรากูคัน เอาเพลงนะหน้าเอา
เอาเพลงอัน
เดินเดินดงนะเจอชมรมนะแท็กซี่เจ้าเก่านะ
เอา ไอ้เพลงอันนะลมพัดผิวไผ่อันนะ
โอ้ยกูเมื่อยเพลงนี้กูร้องต่อ
มันม่วนแท้ๆเลยมีแต่เจ้าเราลองคือ
ลมพัดทิวไผ่ ปลิวสวายปลายไผ่ลูลมทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นคนต้มเอาเหล้ามาลินกินนำกัน
นี่ครับยินดีครับแล้วก็นี่ศิลปินใหม่ศิลปินใหม่เขาครับตอนนี้เขาได้ก่อนตอนนี้
6 ล้าน
เท่าไหร่แล้ว
หนีเพื่อนมัน 6 ล้าน
จัง มาแรงเท่าไหร่เลย ห้าตอนนี้5ในมาแรงนะครับฝากเข้าไปชมผลงานเพลงด้วยเพลงยังก็คือ
ฮะ
โอ้ หลงหอดซื้อเพลงบัดเลย โอ้ย
เอากูขึ้นนะ
เอาอีก
เต้น เต้น
อดไว้แห้งตัวเดียว
เต้นนี่สี่กันใส่ได้ปะ
นี่ว่าชีวิตเรื่องกันมาเนี่ย
เดี๋ยวอีกจักเพลงหนึ่งเอาอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะ
แจกตัวสามสร้างขัวหนูไปมาเนี่ย
เต้นเต้นนี่สี่กันใส่ได้ปะ
แม่นบ่
เดี๋ยวให้พี่เซียงเพี้ยวสัก100บทเพลง เดี๋ยวครับ
เอาแน่ลูกพี่ เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
อย่าว่าแต่ลองเพลงตัวพี่
ไปหยัง
ครับ
เบิดควรบ่เล่นขี่กระหัก
ก็
มือเงินตัวพี่ว่าบอกวันมึงอย่าเมาเราเด้อ
เออ
โทรหาข่อยเมื่อคืนข่อยอยู่ผู้ให้ตากผู้เรือ
ครับผม
ไปยังไหน
ก็
ลูกพี่จะเป็นบ้าบอกเขาว่างสิแล้ว
คิดถึงทุกวันนะครับคิดถึง
เออ
ครับผม
โอ้บอกเขาคุยเอา งงตลอดเลย
ครับ
เดินเดินดงนะเจอชมรมนะแท็กซี่เจ้าเก่า
ฮิต ฮิต ฮิตฮิตฮิต
ดื่มเหล้าพักอยู่ในร้านภัตตาคารอาหารประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยถึงแม่อีหน่อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คันใหม่หากินหลังผัวไปก็ตามสายเส้นทาง
เจ็ด
บอกหลังว่างว่ามีการมีไปว่ามีการน้อยนะมีก่อยมาเลย
ชิดชิดชิด
เดี๋ยว
จบแล้วบ่เลย
เล่นเรากันมาละ
มันว่าไอ้เสียงเนี่ยไอ้เสียงเพียวดินพันกันเพิ่นวะคอมเมนต์มา
อะไรก็
คอมเมนต์มา
เขาว่างได้ละ
ไอ้เสียงเพียวดินพันกันครับเปอร์เซ็นต์
ว่าทำเมาดิ ข่อยเมื่อยข่อยขับรถมาจะพูดเรื่องข่อยเห็นตายแล้วเนี่ย โอ้ย
โอ้ นั่งบักดนกีตาร์กำลังดังบ่ทันอะไรไหม
หัว เดินเดินดงเจอชมรมนะแท็กซี่เจ้าเก่าเอาละหามเอาแก้วมาเลย
เด็กเด็กเสิร์ฟดูแลโต๊ะสีด้วยครับขอแก้วเหล้าด้วย
ไอ้อ้อยแสงสิน
ได้แล้วบ่
เฮ้ยมือสั่นทัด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 เลย
เบิ่งลักษณะการลิ้นเบิ่งลักษณะการลิ้นพี่น้อง
บื้อ
โอ้ลิ้นว่าคักๆว่ามันสิกินเองบ่แม่นบ่เด้อ
มึงโต๊ะสามเขาม่อมเราแล้วมึงเนี่ย
มันบอกโอ้นี่แหละ ลูกค้าเพิ่นใจดีเพิ่นใจดี
บ่แรงนี่เมา
พี่เซียงเพ้วยังไม่เมานะ
โอ้ยบ่เมาจะในบางทายางเนี่ยเอา พี่นะเมาแต่โดนถ้าพี่เมาพี่จะพูดไทย
มัน มันแบบ
พี่ไม่ได้เมาถ้าพี่เมาพี่พูดไทย
พี่เมาพี่พูดไทยแล้ว
เนี่ย
บ่คือเมาไหม
อ้าวมึงว่ากูเฮ็ดเด็ดบ่ยัง
<laughs> บ่
คอยเล่นเอกการแสดงมากตัว เอาลองตัวไอ้อ้อยบ่ธรรมดาได้แต่พอไอ้อ้อยแสงสินนี่
แม่นบ่ครับ
อันนั้นอ้อยแสงสินอันนี้อ้วนแสงโสมเฮ้ยนี่ห่วงเขา อ้วนห่วงเขา เอาล่ำลาล่ำ
ผมขออนุญาต
เอาขอมาล่ำเลยมาสั่นขอมาล่ำเลยมาสั่น
ดื่มน้ำหวานนะครับ
เอาหมอลำบ่
หมอล่ำนะครับขอมาล่ำนะครับ
เอาหมอลำโอ้ยหมอลำ
ลาน้องแม่ ลานั่งอยู่เถียงหน้าหน่อย
อาจารย์เพิงอยู่ฟังผุนอาจารย์เพิงบ่ได้ต่อพิษเลย เอา หมอลำเอา
เอามาล่ำมาล่ำครับ
ไอ้มักไอ้ล่ำสิ่งแน่มักมักตะกี้ทำไมมึง ทำตั้งแต่หมอยไปล่ำกับแมวนั่น
แม่นบ่ครับ โอ
มักมัก้ดิ
เอาดิเอากุหลาบแดงเอากุหลาบแดง
อ่ะลงศูนย์กุหลาบแดงครับ
มาลงศูนย์ลงศูนย์ตึกตึกโป๊ะ
ขออนุญาตฟอนอยู่ข้างหลังเลยบ่ไอ้
มือกลองลงศูนย์ไหม
เฮ้ยผู้ฟอนได้บ่ฟอนได้บ่
ได้ครับผมตีลังกาก็ได้ครับ